สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตามฮานอยสุขูสุขคน เอฟ ซี ลุงป้าอาวานาเบ้านาสาวมือว่านใน เอฟ ซี เทิงแตกเทิงจอเทิงหลุดเนาะพี่น้อง ฮานอย แตกจอหลุดแตก หนึ่งเจาะหนึ่ง หลุดสามพี่น้อง ได้หาน้อยเก่งเนาะพี่น้องเนาะมือว่านนี่เก่งเก่งเก่ง มือว่าน ผู้ใดเข้ามา ฮานอยกะโชคดีกันทุกคู่ทุกคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งส่ง ขันเบิ่ง คลิปต่อไปของวันที่สี่นี่ก็คอมเมนต์ให้แน่เขามากดไลค์กดแชร์ให้หลายๆแน่เขามาคอมเมนต์ให้แน่ ฮานอย ลาวพัฒนากะแตกแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี่วิ่งกับเขา วิ่งก็ได้แตก จับคู่ก็แตก แตกลาง ลาวพัฒนาเก่ง ลาวพัฒนาก็เก่งแล้วเมื่อคืนนี่ แตกเลยเด้ จากเขาวินเขายังวินกับเขาเด้พี่น้องวินสามตัวก็ได้ แตกน้ำ วิ่งน้ำ ของลาวพัฒนานี่ก็แตกเจาะหลุดนี่พี่น้อง ฮานอยนี่ ยินดีต้อนรับสู่สองตาขุนพารวยได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งฮานอยก็ดีใจนำผู้ใดติดตามลาวก็ดีใจนำวงนอก นอกรายการคือลาวล่ะพี่น้องก็เป็นของปูคือเก่า เบิ่งนำกันพี่น้องเขามาเบิ่งนำกันผู้เบิ่งน้อยก็เบิ่งลาวนำกันเบิ่ง ไอ้ น้อยสามัคคีเบิ่ง เบิ่งลาวสามัคคีเบิ่งลาวประตูไส้นำกัน เบิ่งน้อยนำกัน เบิ่งลาวพัฒนานำกันเบิ่งรัฐบาลนำกันเนาะพี่น้องเนาะมีหลายรายการเนี่ยแต่หางมันเฮ็ด จัดบ่ทันพี่น้องก็เลยเอาออกสองสามรายการนี่ก็พอได้อิ่มได้พี่กันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ได้มี ใส่มีสอยรายวันกันซุมื้ออยู่ดอกรวยรายวันกันอยู่เอาก่อนที่ไปเบิ่งของวันที่สามที่สี่กับเบิ่งวันที่สามก่อนเนาะพี่น้องของฮานอย ฮานอยกาชาด วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลุดพี่น้องของกาชาดลุด แล้วก็มาพิเศษ พิเศษเด่นสองล่องเจ็ดเขาเจ็ดเอ้เขาสองพี่น้อง ได้สองหาลูดจับสองเจ็ดเป็นสองหาเขาลูดสองหาพี่น้อง น้อยสามัคคี เด่นหนึ่ง ล่องศูนย์เขาหนึ่งละเขาตัวเด่นละพี่น้องได้ หกหนึ่งลูด น้อยปกติ คู่วิ่งเก้ากับแปดกับเก้าลุดพี่น้องให้เขาคู่ เขาตัว เขาคู่จับพี่น้องเขาซ้ำรอง จับหนึ่งสองเป็นสองหนึ่งเข้าตัวกลับพี่น้องเข้าเจาะพี่น้องตัวกลับ แล้วก็มา วี ไอ พี วี ไอ พี นี่หลุดพี่น้อง วี ไอ พี หลุดเด้อพี่น้องแม่นบ่ วี ไอ พี หลุด วี ไอ พี หลุด เดี๋ยวก็มาน้อยพัฒนา คู่วิ่งไล่พี่น้อง วิ่งเด่นหาล่องแปดเล่งแปดล่องหาเขาแปดหาพี่น้อง ก็มาเขาหลุดหลุดเด่นเด้เขาหลุด เขาหลุด ศูนย์แปด แปดห้า จับตรงๆก็คือแตกหลุดแล้วพี่น้องเอาพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งของวันที่สี่แล้วพี่น้องเด้อเว้าไปหลายละ คักๆละมือ วันที่สามเมื่อวานมื้อนี้วันที่สี่ก็สิคักๆคือเก่าละพี่น้องมาเบิ่ง เป็นจังไดตัวใดก็ได้เนาะ ฮานอยวันที่ สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หกสิบแปดโอ้ยบอกก็ผิดแล้วพี่น้องหกสิบแปดจับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องหกหนึ่ง ล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่น เจ็ดล่องหก พิเศษ จับคู่ พิเศษจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าห้า หกสาม วิ่ง หกสาม วิ่งหกสาม กลมหกสาม ล่อง หาเก้าหาล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นหกล่องสาม น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี จับคู่ เจ็ดห้า หกเจ็ด สี่สอง วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่องเจ็ดห้าล่อง สี่สอง คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องหก ปกติ ปกติ จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก วิ่ง เก้าหก เก้าหกวิ่ง กลมเก้าหก ร่องเก้าศูนย์ ร่องหกเจ็ด วิ่งเด่นเก้า ร่องหก วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสาม วิ่ง เก้าสาม เก้าสามวิ่ง กลมเก้าสาม ร่องเก้าแปด ร่อง เก้าศูนย์ วิ่งเด่นเก้าร่องสาม น้อยพัฒนา พัฒนาน้อยพัฒนา จับคู่ หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปด กลมเจ็ดแปด ร่องหกเจ็ดร่อง หนึ่งเจ็ด คู่วิ่ง เด่นเจ็ดร่องแปด เอาแคปหน้าจอพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมือแรงพี่น้อง แตกรูดคือเก่านั่นแหละพี่น้องแตกแตกแตกรูดรูดคือเก่านั่นแหละ เจาะนำ เอาพี่น้องบาดนี้ ผู้ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผู้นำเด้อกดติดตามไว้ผู้เขามาใหม่ ผู้เขามาผู้เก่าก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นำแน่ คอมเมนต์ให้นำกดไลค์กดแชร์ให้นำ พี่น้องมื้อนี้วันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาชาดจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ร่องศูนย์หนึ่งร่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องหนึ่ง พิเศษเก้าศูนย์เก้าห้าหกสามวิ่งหกสามกลมหกสามร่องเก้าศูนย์ร่องเก้าห้า คู่วิ่งเด่นหกร่องสาม น้อยสามัคคีเจ็ดห้าหกเจ็ด สี่สอง วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องเจ็ดหาล่องสี่สองคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก ปกติหกเจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกวิ่งเก้าศูนย์วิ่งเก้าหก กลมเก้าหกล่องหกเจ็ดล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่ง เด่นเก้าล่องหก วี ไอ พี เก้าศูนย์เก้าแปดเก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเก้าสาม ล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าแปดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องสามน้อยพัฒนา หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดแปดวิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปดล่อง หนึ่งเจ็ดล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปดเอาพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันทุกกูทุกคนเด้อรวยแลบ้านกันพี่น้อง ลำรวยลำรวยกันทุกกูทุกคนเฮงเฮงปังปังเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนกันพี่น้อง พอกันอีกวันที่ห้าละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี